สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งเจ็ดเล่มนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา แปด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ เล่มที่สองนะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมของมีดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้ เสียงดังฟังชัดไหมคะ ถ้าเสียงไม่ดังคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เล่มที่สามนะคะ เป็นปาลังนะคะ ปาลังผสมแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนา แปด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ลนไฟนะคะ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ตัวนี้ เล่มที่สี่นะคะ เป็นอิโต้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดแปด สันหนานะคะ แปด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมของมีดอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ ตัวนี้ เจ็ดร้อย ส่งฟรีนะคะ อิโต้ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทหรือ add ไลน์หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด สันหนา เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะคะ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้ งานหนักลุยได้สบายเลยนะคะ ฟันต้นไม้ใหญ่ได้เลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อย ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ห้านะคะ เป็นตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ ความยาวของมีดอยู่ที่ เก้าจุดสาม ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อย ส่งฟรีค่ะ เล่มที่เจ็ด เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นมีดแร่นะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ เป็นด้ามตูดมดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์นะคะ หรือโทรสายตรงนะคะ เอ่อ ยาวรวมของมีดนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นมีดแร่นะคะ หั่นเนื้อ หั่นผัก หั่นปลา หรือว่าซอยจุได้เลยนะคะ เอ่อ เหมาะสำหรับแม่บ้านมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือ add ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ด้วยนะคะ และก็ไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ